ท่วมสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับกรุงเทพมหานครก็ยินดีต้อนรับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีที่คอยสั่งการนะนะเวลาตีหนึ่งตีสองถ้าน้ำท่วมผมก็จะมาที่นี่ก่อน เพื่อมาดูบรรยายสรุปมีน้ำที่ไหนแล้วก็สั่งการแต่แล้วก็ท่านให้ นโยบายก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม
ครับได้ครับก็แต่ว่าก็ดังนั้นรัฐบาลกรุงเทพมหานครจึงต้องมีความเตรียมพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำ นะครับเพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจต่างๆนะครับอยากจะขอร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นหน่วยงานหลักนะครับในการที่เตรียมเฝ้าระวังประกาศเตือนพื้นพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่เสี่ยง เกี่ยวกับการเรื่องของ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเหตุการณ์เฉพาะปัญหาเรื่องการระบายน้ำเรื่องการน้ำท่วมฉับพลันนะครับการเตรียมพื้นที่แก้มลิงเพื่อน้ำรอระบายนะครับ พร้อมกับรับมือน้ำเหนือหลากและทะเลหนุนซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันถ้าเกิดจังหวะฝนตกมาแล้วน้ำทะเลหนุนนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องใหญ่พอสมควรเหมือนกัน
น้ำทะเลหนุนที่มาจากในทะเลแล้วก็น้ำท่าที่มาตามทุ่ง แล้วก็สี่ประสานเนี่ยถ้าเกิดมันมันมาแล้วก็แล้วก็ไหลมาตามทุ่งของเราจริงแล้วหลักการในการดูแลมีสองแนวหลักๆก็คือเส้นเลือดใหญ่กับเส้นเลือดฝอย ขนาดใหญ่ อันนี้ก็ต้องขุดลอกทำอุโมงค์ระบายน้ำเพิ่มเป็นเมกะโปรเจกต์ส่วนเส้นเลือดฝอยคือท่อระบายน้ำซึ่งมีอยู่น่าจะ หกพัน กิโลเมตรคนแรงงานไม่พอเลยครับตอนนี้ก็ต้องพยายามเอาเอกชนมาช่วยด้วยงั้นเดี๋ยวขออนุญาตบรรยายสรุปสักห้านาทีครับขอเชิญท่านผอ.สำนักระบายน้ำท่านสุราชนะว่าสถานการณ์น้ำฝนเป็นอย่างไรของปีนี้นะครับ
ครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะครับคือกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีฝนเฉลี่ยอยู่ที่สามสิบปีเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลนะครับแล้วก็ในปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยฝนตกมาประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า มิลซึ่งมากกว่าค่าปกติไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ปัญหาที่เราพบอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องการระบายน้ำในคลองเปรมประชากรซึ่งก็มีการก่อสร้างขึ้นในไปในทุกทิศทางเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ดอนเมืองครับขอสไลด์ต่อไปเลยครับรับมือน้ำฝนนะครับก็จะมีอยู่สามมาตรการคือก่อนรองรับน้ำฝนนี่ก็จะมีการควบคุมระดับน้ำในคลองเตรียมชนในในทันท่วงทีครับขอสไลด์ต่อไปเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องความพร้อมในการรับมือน้ำทะเลหนุนนะครับซึ่งก็จะเข้าในช่วงกันยาถึงพฤศจิกาของทุกปีนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมของเราเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบจุดรั่วซึมนะครับมีเราเนี่ยยังมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบจุดนะครับที่ยังมีจุดรั่วซึมมีอะไรฟันหลอต่างๆอะไรเนี่ย วันนี้ดำเนินการไปแล้วประมาณหกสิบสี่แห่งก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับสไลด์ต่อไปเลยครับ มีข้อมูลในจุดอ่อนน้ำท่วมมีการแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยเราได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ที่เราลงไปกันมาแล้วหนหนึ่งจำได้ไหมท่านท่านท่านรองเลขาเราไปแล้วหนึ่งตรงนั้นนิดเดียวเลยน้ำไหลเข้ามาหมด เด็กเด็กต้องอพยพกันเยอะหมดเลยตรงนี้เนี่ย เราพอที่จะ identify ได้ไหมว่ามีกี่พื้นที่แล้วก็จัดการ แบบ proactive ในการที่จะไปตั้งศูนย์บำบัดทุกข์เครื่องสูบน้ำอะไรต่างๆนานาเนี่ย พอที่จะ identify ได้ไหมตรงนี้
ในพื้นที่ที่เป็นจุดเปราะบางแล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำเอาดูแลขุดลอกคูคลองตรงจุดที่เป็นกลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษครับก็ได้ดำเนินการครับ
ผมผมขออนุญาตผมอาจจะไปลงตรงตรงสวนด้วย
ได้ได้ครับยินดีครับ
นะครับไม่ไม่ได้ไปจับผิดนะแต่มาช่วยกันทำงาน
ดีเลยครับ
ช่วยกันดูแลนะครับท่านท่านรองเลขาโน้ตด้วยนะครับขอบคุณครับ
มา
ที่นี่เลยใช่ไหม
ที่นี่เลยครับท่านที่นี่เลยนะครับผมปรมาภิไธย ไว้ณที่วันเสด็จมา และการบำบัดน้ำเสียของกรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเราสามารถเข้าไปสืบค้นได้นะครับว่ามีอะไรบ้างที่ไหนโครงการไหนบ้าง ก็จะเป็นไทม์ไลน์ในแต่ละปี
ท่านนั่งท่านนั่งท่านนั่งท่านท่านท่านนั่งโต๊ะประชุม
ท่านแอปแอป ดูแผนที่เรา
ส่วนทางด้านซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับที่กรุงเทพมหานครน้อมนำมาเป็นโครงการเกี่ยวกับการป้องกันน้ำท่วมและการบำบัดน้ำเสียระยะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่การบำบัดน้ำเสียในบึงมักกะสันพระรามเก้านะครับตั้งแต่ใช้ผักตบชวายันมาใช้หันน้ำ
เรื่องหัวใจของ
ขออนุญาตนำเสนอในห้องศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยมีเรดาร์ตรวจอากาศครับด้านด้านด้านทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับเป็นทวีวัฒนานะครับรัศมีการตรวจวัดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับตรวจวัดฝนที่มาทางตะวันตกตั้งแต่ตั้งแต่จังหวัดราชบุรีเลยนะครับ เรดาร์เราตรวจวัดถึงทางแถวปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับ ว่ามีกลุ่มฝนเข้ามาหรือเปล่านะครับนอกจากนี้เราก็จะมีการดูเรื่องของฝนล่วงหน้าสามชั่วโมงนะครับ
นี่ญี่ปุ่น
เรดาร์ของเราเนี่ยจะตรวจวัดเป็นเป็น
ญี่ปุ่นมาช่วย
real time นะครับแล้วอีกสามชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยก็จะเคลื่อนไปที่นครราชสีมานะแถวๆปากช่องนะครับ ทางด้านจังหวัดราชบุรีนะครับก็เราก็จะเห็นว่ามันจะเคลื่อนตัวขึ้นมานะครับ นะครับเคลื่อนเคลื่อนมาเลยก็จะ มันจะเคลื่อนไปตามทิศทางของแนวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็คือสามชั่วโมง
ครับ
ประชาชนสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับนอกจากนี้เราก็จะมีตัวตรวจวัดปริมาณ ผังบริหารจัดการน้ำในกรุงเทพมหานครนะครับคลองประมาณสักเก้าร้อยกว่าคลองเนี่ยเราก็จำลองเอามาไว้บนบนแผนที่นะครับเราก็สามารถควบคุมนะครับแถวแถวถนนสงวภานะครับลงมา
อันนี้ผังคลอง
คลองเป็นประชากรแถวแถว
นี่จับน้ำในคลอง
ตรงบางมองตรงคลองบางตลาดแล้วก็ลงมาที่ตรงวัดเสมียนวัดเทวสุนทรเลย ในกลุ่มในในตรงไหนหนักเนี่ยนะครับมันก็จะระดับน้ำสูงขึ้นมาก็จะกลายเป็นสีเหลืองสีเหลืองแล้วก็ถ้าถ้าสูงกว่าค่าวิกฤตก็จะเป็นสีแดงครับ หน้ากรมศุลนะหน้ากรมหน้าหน้ากรมการกงสุลนะครับก็จะมี
มีมีมีการจุดเช็คอุปกรณ์ใช่ไหมว่าร้อยสี่สิบกว่าอุปกรณ์เนี่ยใช้ได้ทุกอันใช่ไหม
ใช้ได้หมดครับ
เช็คอย่างตลอดเวลา
ใช่ครับใช้ได้ตลอดเวลาครับ จะเป็นตรงวงเวียนบางเขนนะครับ
อย่างพวกท่านเนี่ยที่เกิดตรงที่อยู่
นะครับ
station หรือว่าก็เลยที่คืนไปแล้วมันมี
อยู่ตลอดท่านนอนอยู่เนี่ยครับ
ที่นี่เรามีเจ้าที่
มีมี
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมีเราเราเราจะใช้วิทยุในการติดต่อครับวิทยุในการติดต่อนอกจากนี้เราก็จะมีวิทยุติดต่อกับการไฟฟ้าโดยตรงเลยถ้าเกิดไฟฟ้าดับเนี่ยเราก็จะแจ้งเตือนว่าสถานีสูบน้ำเนี่ยไฟฟ้าดับเราจะ
ฮอตไลน์ด่วนตลอดเวลาโทรศัพท์การไม่ได้ ครับ
ปัญหาหลักคือ
ทำวิทยุโดยตรงเลย
ต้นไม้โค่นไฟฟ้าที่ไปสถานีสูบน้ำดับ
ครับ
มันมีหนหนึ่งที่บางนาโอ้โหน้ำท่วมหนักเลย
ไม่พวกนี้มีการ
รู้สึกบรรเทาปัญหาลงเพราะทุกคนก็ช่วยกันครับเรื่องรถเสียรถตาย
ช่วยไปแผนที่ที่คลองบ้านใหม่ ท่านท่านท่านนายก
ไปไปทางน้ำทางน้ำ
ที่กรุงเทพเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่ดอนที่ที่จะใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาที่สุด แต่มีประเด็นปัญหาค่ะว่าทางนนทบุรีมีเขื่อน แต่ปทุมธานีไม่มีเขื่อน ถ้าเราจะพุชน้ำออกไปเนี่ยปทุมจะน้ำท่วมเขาจะลำบาก
นายกก็เกิดเหงาก็แวะมาได้ฮะศูนย์นี้มีคนอยู่ตลอดครับ กลางคืนถ้าอยากตรวจงานน้ำท่วมมาที่นี่เลยฮะ
โอเค
จะได้ฟังมัน จะได้ปลุกพรุ่งนี้ด้วย
ไม่ตกใจ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ถ้าหน้าฝนตกหนักมาเลยครับ
ซื้อขนมให้กินด้วย
นี่แต่งตัวเรียบร้อยนะครับ